สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมแอนครับ
หนุ่มครับ เรายังอยู่กับ HongsengMusic แล้วก็เราสองคนกับกีตาร์ Bromo
ใช่เลยครับ
สำหรับวันนี้เป็นซีรีส์ถัดมาที่เราอยากจะแนะนำก็คือ Solid Top นะครับ ชื่อซีรีส์ว่า
ใช่ครับ
Tahoma Series อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอแนะนำเลยเบิกตัวแรกตัวที่อยู่ในมือผมนะครับ BAT1
แล้วครับตัวที่อยู่ในมือผมคือรุ่น BAT1N ครับ
มาดูความแตกต่างครับ BAT1 เนี่ยเป็นกีตาร์เขาเรียก Solid Top ที่น่าสนใจก็คือตัวแผ่น่ไม้เนี่ยเป็น
ใช
Spruce Top
ใช่ครับ
Back Side เนี่ย based on จะเป็นไม้มะฮอกกานีทั้งหมด คือในซีรีส์เนี้ยก็จะเป็นมะฮอกกานีที่เป็นไม้
ใช่ครับ
back กับ side แทบจะทุกเบอร์นะ
ใช่
เพียงแต่ว่าไม้หน้าอาจจะต่างกันอย่างที่เราถือเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นไม้ spruce แล้วก็มีการใช้วัสดุ พรีเมียมเกรดดีตอนนี้ก็คือตัวคอที่เราแนะนำก็คือคอด้านหลังเนี่ย
ใช่ครับ
มีการเสริมใช้ไม้ ebony เพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวตกแต่ง inlay machine ตรง head ที่เป็นลูกบุ๋งลูกปิดอะไรก็เป็น die-cast แล้วก็มีโลโก้สวยงาม
ใช่ครับและก็แน่นอนคือ fingerboard นี่เป็น ebony แล้วก็หย่องก็เป็น ebony นะครับและ
สำหรับตัวที่พี่แอนถือเนี่ยพิเศษตรงไหนเอ่ยก็ยังเป็นมีป้ายสีเขียว
ใช่ก็คือทำจากกระดูกครับตัวพินและตัวหย่องแล้วก็ตัว nut และ
ตัว nut เป็นพลาสติกตีเป็นกระดูกแท้เลย
ตัว saddle เป็นกระดูกแท้เลยครับ
ไม่มีส่วนผสมของพลาสติกทุกสัดส่วน
ใช่ ใช่เน้นธรรมชาตินะครับ
ก็เรียกว่าเป็น Solid Top ในราคาย่อมเยา
ใช่
แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะเป็น
ใช่
size Dreadnought นะ แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราดูอีกคู่หนึ่งที่
ครับ
เรียกว่าคนที่ชอบสไตล์แบบเบสเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้ นี่สำหรับคู่นี้ตัวที่อยู่ในมือผมก็คือ
นี่
BAT 1M เป็นเบอร์ 1 ก็คือจะ
ส่วนใน ครับ
size Dreadnought คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ที่เป็น BAT 1เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นไม้หน้าที่เป็นมะฮอกกานี
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นสเปคอย่างอื่นก็จะเหมือนกันทั้งหมด
ใช่ครับ
แต่ว่าของพี่แอนเนี่ยต่างหน่อยเป็นรุ่นอะไรครับ
ที่ เกณฑ์เป็น Auditorium ครับรุ่น BAT2M ครับ
ก็คือสเปคเนี่ยจะเหมือนกับ BAT 1M ที่ผมถือแต่ว่าตัวทรงเนี่ยจะเป็นทรงใหญ่ขึ้นทรง
ใช่ คนละทรงครับ ใช่
grand auditorium ซึ่งให้ sound ที่ใหญ่กว้างเบสเยอะๆเนี่ยสำหรับคนที่ชอบนี้ก็จะ
ไม่น่า ใช่จะคมชัดขึ้นแล้วก็นี่จะชอบ
ใช่ก็จะถูกใจอย่างแน่นอน ตกแต่งก็จะเหมือนเดิมนะ มี dot
ใช่
abalone
แล้วก็ fingerboard เป็น ebony
ใช่ Eagle Eye dot
หย่องก็เป็น ebony เหมือนกัน
แล้วก็บนพินก็เหมือนกันใส่ Eagle Eye dot บนพิน
ใช่ใช่จะเป็น dot เป็น eagle eye
Eagle Eye สวยงามเลยตัวโลโก้บนหัวก็ยังใช้ไม้ทำเป็นโลโก้
ใช่ abalone สวย นี่ นี่ครับเป็นโบโม่ครับ
ด้านหลังเหมือนกันคอยต้องบอกว่าในรุ่น Solid Top เนี่ยก็คือว่าเก็บงาน เขาเรียก
งานดีครับงานสวย
งานสวยงานสวยแล้วก็เสียงเนี่ยดังกังวานเลย
ดูครับ book match 2แผ่นดูนะครับแมคโคนีสวย
อันนี้ถูกใจแน่นอนอันนี้ก็คือ
ถูกใจครับ
Solid Top ที่เราอยากจะแนะนำ
ใช่ครับ
ในกลุ่มที่ไม่มีภาคไฟฟ้านะครับก็จะมีทั้งหมด
ใช่ครับ
4 เบอร์นี้ แล้วเดี๋ยว ในตอนถัดไปเราจะแนะนำ Solid Top ที่มีภาคไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ
ที่ไฟฟ้าด้วย
แต่ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบใจ แล้วก็ถูกใจข้อมูลที่เรานำมาเสนอนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้าครับ
ครับผม